ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้งานวัดวันนี้เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ผมวิสาทเทล พ่อมดแห่ง AU คนเดิมนะ แล้วก็เรามาอยู่กับ Story of the AU นะ เราจะมาเล่าประวัติตัวละครให้ท่านได้รู้จักกับตัวละครมากมายใน Alternative Universe นะหรือ AU นั่นเอง นะ วันนี้ก็เราจะมาเล่าประวัติตัวละครที่ทุกท่านนั้นเคยขอกันมานะ แต่ก็ ไม่ได้ทำเสียทีนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมนั้นยังไม่ทำนะเนื่องจาก เธอนั้นตัวละครตัวนี้ไม่มีจุดกำเนิดมาจากอะไรเลยนะ ข้อมูลเองก็ไม่ได้มูบอกเอาไว้นะ ก็ นะ ซึ่งเราขอบอกไว้ก่อนจักรวาล Undertale ในฉบับของตัวละครตัวนี้ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ช่วงเวลาที่พวกแบบฟิกและคาร่าเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะ คือเป็นแบบวัยรุ่นนะ ก็ จำไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะนี่จะเป็นช่วงเวลาแบบ เรียกว่าอะไรเดี๋ยวเป็น AU Undertale ในรูปแบบพวกฟิกที่อายุประมาณแบบ 18 ถึง 20 กันแล้วนะ ตามนั้นนะครับผม แล้วก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่าตัวละครที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะ ก็คือ kitten นั่นเอง แต่ตัวเธอนั้นมาในรูปแบบจักรวาลอื่นนะ ซึ่งตัวละคร kitten ที่ปรากฏตัวออกมาในวันนี้ก็คือ Error Kitten Ink Kitten แล้วก็ Horror Kitten นะ สามตัวละครที่เพิ่งถูกแต่งขึ้นมานะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะ รู้สึกว่าคนสร้างเขาจะอวย Ink Kitten มากกว่านะ เนื่องจากรูปแม่งสร้างมาเยอะมากนะ อ้าวมาเริ่มกันเลยแล้วกันสำหรับการเล่าประวัติตัวละคร เย่ โอเค ตัวละครตัวแรก ก็คือ Ink Kitten เธอนั้นเป็นขั้วตรงข้ามกับ Error Kitten Ink Kitten นั้นเธอนั้นเกิดมาจากจักรวาลแห่งหนึ่งที่ เกี่ยวข้องกับ Ink Sans นะ ซึ่งเธอนั้นมาจาก Ink Tail นั่นเอง ซึ่ง รู้สึกว่าจักรวาลของเธอจะเป็นแบบ เป็นโลกที่เต็มไปด้วยสีสัน ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยจินตนาการที่ Ink Sans นั้นสร้างเอาไว้นะ Ink Sans นั้นนะได้ค้นพบโลกของเขาเองก็นะจักรวาลของ Ink เนี่ยก็จะมีแบบ Ink Papyrus Ink Sans อะไรพวกนี้ใช่ไหมก็นั่นก็คือ Ink Tail นั่นเอง kitten ตัวคนนี้ มาจาก Ink Tail นั่นเองอะซึ่ง ตัวละครจาก kitten ตัวนี้รู้สึกว่าเธอจะมีบทบาทใน ด้านการที่ว่า ทำหน้าที่เหมือนแบบตัวละครที่คอยแบบปกป้องจักรวาลและตัวตนของเธอใน รูปแบบจักรวาลอื่นนะซึ่ง หน้าที่ของเธอก็แค่ แบบ ลุกไปช่วยแต่ละโลกเอานะซึ่งในแต่ละโลกนี้เธอก็ค่อนข้างที่จะมีความ หน้าตาเหมือนกันมากนะแล้วก็จุดกำเนิดเธอนั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกับคนอื่นนะเนื่องจาก จักรวาล Undertale นี้นะเป็นมาในฉบับของจักรวาล Undertale แนวที่ว่าพวก Freak นั้นเป็นวัยรุ่นกันแล้วนะหรือเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนั่นเองนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ kitten ที่เป็น Ink เนี่ย Ink kitten นะฮะก็แน่นอนต้องมีพลังที่แบบ ระดับผู้สร้างหรือระดับ universe แน่นอนนะแต่รู้สึกว่าเธอนั้นจะถูกเรียกในพลังของเธอว่าเทพธิดา ซึ่ง พลังของเธอนั้นค่อนข้าง จะมีพลังเท่าเทียมกับอะไร Reaper Tail Kitten นะซึ่งเป็นเทพธิดาแห่งความตายแน่นอนนะ ก็จุดกำเนิดของตัวละคร kitten นี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะหามาจากที่ไหนนะ คนแต่งไม่ได้แต่งเอาไว้ ซึ่งอย่างไรก็ตามเธอนั้นเป็นเหมือนเทพธิดาผู้มีความเมตตาและคอย ช่วยเหลือผู้อื่นใน จักรวาลอื่นนะ เธอนั้นนะฮะกลัวการ เรียกว่าเดี๋ยวกลัวการที่ไม่มีตัวตนนะ ซึ่งเหมือนแบบกลัวการที่ว่าตัวตนของเธอในจักรวาลอื่นจะลืมตัวเธอไปแล้วนะ คือ Ink Kitten นี่ทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนนั้นจำเธอได้นะ ต่อมาคือความสามารถและสิ่งที่เธอทำใน ช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลานะ เธอนั้นนะเป็นคนที่ชอบทดลองศิลปะใหม่ๆหรือการวาดภาพหรือการสร้างใหม่ๆไปเรื่อยๆแล้วก็ เธอนั้นมีเพื่อนสนิทเป็นอิงแซนนะเพื่อนกันตลอดกาลโอเค ทำไมต้องเขียนว่าอย่างนี้ปะ ช่างมันมีการแข่งขันสูงเกี่ยวกับการต่อสู้ของ Ink Kitten กับ Horror kitten นะซึ่งพวกเธอสองคนก็มักจะเผชิญหน้ากันอยู่บ่อยครั้งนะ ซึ่งสำหรับประวัติของ Horror kitten นี้ไว้ต่อตัวต่อไปแล้วกันนะ เล่าต่อเธอนั้นนะค่อนข้างที่จะ ชอบใช้พลังของตัวเองในการสร้างสิ่งต่างๆนะและเธอนั้นไม่กล้าที่จะสร้างชีวิตนะ การสร้างชีวิตนั้นเป็นเรื่องยากสำหรับพวกตัวละครที่มีพลังระดับผู้สร้างนะแต่ว่า ก็ยังคงเป็นกฎเกณฑ์ของที่อิงแซนเหมือนแบบมักจะตั้งเอาไว้ว่า เขานั้นไม่สามารถสร้างชีวิตขึ้นมาได้นะ เนื่องจากเขาไม่ใช่เด็กเนื่องจากอิงพวกตัวละครที่เป็น ติดชื่ออิงเนี่ยหรือเป็นแบบพวกผู้สร้างเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีพลังในการสร้างชีวิตนะไม่สามารถสร้างชีวิตได้ด้วยซ้ำนะ นี่แหละคือปัญหา นะ ยังไงก็ตามในเรื่องของเธอนั้นก็เป็นตัวละครที่ถูกแต่งขึ้นมาใหม่ ซึ่งปรากฏตัวอยู่ในโลกของ Ink Tail นะ สอง Ink Tail ถ้าทุกท่านสนใจก็ไปลองค้นหาดูได้ใน Google นะ โอเค เรามาอยู่กับตัวละครตัวต่อไป มาในฐานะตัวร้ายของจักรวาล Undertale ที่มี kitten นะ ก็ Horror kitten นั่นเอง ซึ่งตัวเธอนั้นเป็นตัวละครที่ เรียกเดี๋ยวเป็นขั้วตรงข้ามของ Ink Kitten เลยนะ เนื่องจาก เธอนั้นมีบทบาทที่เป็นแบบ มีแรงจูงใจในการทำลายล้างเหมือนกับ Error Sans นะ เธอเหมือนแบบเกิดมาจาก timeline Undertale ที่แบบติด Error ก็คือแบบมาจาก Error Tale นั่นเอง ขอบอกไว้ก่อนนะ Error Sans เนี่ยมีจุดกำเนิดมาหลายอย่างหลายอย่างมากอะแต่มันมีจุดกำเนิดหนึ่งก็คือจุดกำเนิดจาก Error Tale นั่นเองอะ ซึ่ง Error Sans ที่อยู่ในประวัติของ kitten นี้ก็คือ Error จาก Error Tale ฮะ ซึ่ง Error Tale ที่ kitten อยู่เนี่ยก็ เป็นโลกที่เรียกว่าเดี๋ยวติด bug ติด Error กันไปมั่วซั่วนะ แล้วก็ Error Tale แห่งนี้ก็เต็มเปี่ยมไปด้วย เรียกว่าเดี๋ยวความ bug ที่โคตรจะ bug นะ ถ้าท่านเคยเล่น Error Tale นะที่เป็นแฟนเกมจะรู้ดีนะ มาต่อก็คือ นิสัยของ kitten ในแบบ Error นั้น เธอนั้นไม่ใช่เทพธิดาผู้ที่คอยมอบชีวิตหรือคอยช่วยเหลือชีวิตนะ แต่เธอนั้นมีนิสัยที่แบบเรียกว่าเดี๋ยว เธอนั้นเย็นชาแล้วก็มีความโหดเหี้ยม ลักษณะของเธอนั้นแบบเรียกว่าเดี๋ยวเป็นสีสันที่เหมือนแบบติด Error ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากการ ซึ่งเธอนั้นได้รับแรงบันดาลใจลักษณะของเธอนั้นมาจาก Error Sans นะ แล้วก็เธอนั้นมีเส้นด้ายที่แบบ เหมือนมีเส้นด้ายเธอเนี่ยเหมือนมีพลังพอๆกับ Error Sans ที่แบบตัดทุกอย่างได้อะนะ ซึ่งยังไงก็ตามตัวละครที่เป็นแบบตัวละคร kitten เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีบทบาทอะไรมากในจักรวาลนะ แต่ สำหรับ Ink Kitten และ Horror Kitten นี้นะ แต่งมาก็เพราะต้องการที่จะให้มีแบบตัวละครที่มีคำว่าแบบ Error กับ Ink กันมั่งนะ และข้อมูลและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ Error Kitten นั้นนะ ก็ Horror Kitten นั้น มักจะคอยหาโอกาสที่จะออกไปทำลายตัวตนของเธอ ในจักรวาลอื่นนะ ซึ่งการที่เธอนั้นวางแผนจะไปทำลายตัวเธอในจักรวาลอื่นก็ เป็นอะไรที่แบบว่าต้องให้ Error Sans ช่วยอยู่นะเนื่องจากต้องพา วาร์ปออกไปในโลกอื่นเพื่อทำลายล้างอีกโลกหนึ่งนะ ตามนั้นสุดท้ายก็ต้องพึ่ง Error Sans ว่ะ แต่สำหรับ Ink Kitten นี้วาร์ปได้ตามใจชอบนะ โอเค และตัวละครต่อไปนี้ค่อนข้างที่จะเป็นประวัติที่หดหู่หน่อยนะ นั่นก็คือ Horror Tale Kitten นะโลกที่มืดมน จักรวาลที่ฟิกนั้นนะได้ละทิ้ง Underground ไปนะ ซึ่ง เรียกว่าเดี๋ยวจักรวาล Undertale ในที่มี kitten อยู่นี้เป็นจักรวาลที่ว่า พวกแบบฟิกและคาร่านั้นนะมาในรูปแบบของคนที่อายุแบบประมาณ10 10 20นะตามนั้นเลยนะ แล้วก็พอฟิกนั้นนะทิ้ง Underground ไปมันผ่านไป3 ปีมันแบบ เรียกว่าเดี๋ยว monster หลายๆตัวต่างก็หมดความเชื่อในตัวมนุษย์แล้วเริ่มแบบไล่ล่ามนุษย์เอานะซึ่ง monster ที่แบบเลือกที่จะกัดกินมนุษย์ก็อาจจะมีมากมายอ่ะ monster ใน Horror Tales แม่งกินมนุษย์กันหมดนั่นแหละฮะ ซึ่ง kitten นั้นนะฮะก็เป็นหนึ่งในมนุษย์ที่โชคร้ายที่ถูก อันไดเนี่ยจับตัวไปนะซึ่ง อันไดเนี่ยโคตรโรคจิตเลยนะใน Horror Tales อันไดคือแบบเรียกว่าเนี่ยทรมาน kitten คือแบบ เรียกว่าดิตัดแขนตัดขาตัดแขนอย่างเดียวไม่ได้ตัดขาคือแบบตัดแขนทิ้ง แล้วแบบเรียกว่าพันแผลอะไรไปรั่วไปมั่ว แล้วก็เรียกว่าเดียตางเธอนั้นถูกฟักออกมานะซึ่งเป็นอะไรที่โหดร้ายมากนะ แต่เธอช่วงเวลาอันโหดร้ายของเธอนั้นก็เรียกว่าเดี๋ยว มันทำให้แบบ kitten นั้นนะแบบ เรียกว่าเหมือนเสียสติไปเลยนะหลังจากที่ถูกทรมานอย่างหนักอย่างนั้นนะ หลังจากนั้นจนเวลาผ่านไปก็มีปาฏิหาริย์บางอย่างที่ช่วยให้ kitten เป็นอิสระจากอันไดนะก็คือ ไอเนี่ยอะไรวะทาเบรัสนั้นนะได้มาช่วย kitten โดยการที่แบบเรียกว่าไงเดี๋ยวอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน คือพาเบรัสเนี่ยรู้สึกว่า เขานั้นต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วย kitten นะแซนเองก็เช่นกันเนื่องจาก เรียกว่าเดี๋ยวสองพี่น้องของกระดูกเนี่ยในจักรวาล Undertale ที่มี kitten นี้นะฮะคือแซนนั้นนะรู้จักกับ kitten อยู่ดีอย่างดีเหมือนกันนะก็ตามนั้นแหละ หลังจากที่เฮอร์เลอร์แซนได้ช่วย kitten ออกมาจากอันไดโดยที่มีพาเวรัสเป็นคนที่เขาไปคุยกับอันไดเอานะ เพราะว่าแซนนั้นนะเกลียด แซนใน Horror Tales เนี่ยเขาเกลียดอันไดโคตรๆอ่ะ นะหลังจากที่เขานั้นได้ช่วย kitten ออกมาได้รู้สึกว่า แซนเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่เป็นคนจูง kitten ไปนู่นไปนี่นะแต่ส่วนใหญ่ พารัสนั้นนะจะให้ kitten นอนอยู่ในไอเนี่ยบ้านสุนัขนะ เพราะเธอนั้นนะไม่มองอะไรไม่เห็นอ่ะไม่มีมือเลยไม่มีแขนด้วยเช่นกัน เพราะความเมตตาของพารัสคือแบบ ก็นะ พารัสเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความเมตตาอยู่ในการที่แบบเอาสปาเกตตี้มาให้กินนะตามนั้นส่วนแซงก็ นะเฮอร์เลอร์แซนนี่ไม่รู้ทำไมถึงแบบเลือกที่จะเป็นตัวละครเป็นคนดีไม่ฆ่า kitten ผมก็งงสำหรับข้อมูลที่เขียนไว้ แซนเริ่มเกลียดฟิกที่ทิ้งทุกคนเข้าไปนะแต่ว่า หลังจากที่ kitten นั้นนะถูกทรมานแซนนั้นเริ่มรู้สึกว่า มนุษย์คนนี้อาจจะเป็นมนุษย์คนสุดท้ายที่สามารถช่วยให้ทุกอย่างนั้น เรียกว่าเดี๋ยวอาจจะช่วยเหลือ Underground ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความโหดร้ายแห่งนี้ได้นะแต่สุดท้าย kitten ก็นะ ตอนแรกแซนกะจะให้ kitten เป็นคนที่ทำลาย barrier ให้นะแต่ก็ทำลายไม่ได้อยู่ดีนะเพราะว่าจักรวาลเฮอร์เลอร์เทลแอสกอร์ตายไปแล้วนะ และเขานั้นนะค่อนข้างจะเป็นและแซนของเฮอร์เลอร์เทลเนี่ยก็มักจะพา kitten แบบออกห่างอันไดทุกครั้งที่เขานั้นเจออันไดนะซึ่ง ในโลกใบนี้ kitten นั้นนะค่อนข้างที่จะ เสียสติไปอย่างเต็มที่นะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหากับ อันไดอย่างหนักนะสำหรับแซนที่มีปัญหากับอันไดคือแบบ รู้สึกว่าเริ่มมีการแบบอันไดเนี้ยนั้นนะฮะเริ่มที่จะต้องการให้แซนนั้นส่งตัว kitten มาให้เธอนะแต่แซนปฏิเสธนะ นิสัยของ kitten นั้นค่อนข้างที่จะมีแบบเรียกว่าเดี๋ยว จากปกติเธอนั้นเป็นคนใจดีตอนนี้รู้สึกว่าจะแบบเรียกว่าอย่างโคตรน่าสงสารแต่อธิบายไม่ถูกเหมือนกันคือแบบ โคตรทารุณอ่ะ ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเนื่องจากข้อมูลบางอย่างมันก็โหดร้ายเกินไปนะ ซึ่ง kitten นั้นชอบให้คนมากอดเธอนะนั่นก็คือ ไม่รู้เหมือนกันเบื้องหลังอาจจะมีแซแม่งไปกอด kitten บ้างนะ เนื่องจากบางครั้งก็มีความเมตตาเกิดขึ้นสำหรับในใจของเฮอร์แซน แล้วก็ kitten นั้นนะต้องการ ที่จะมีคนที่ช่วยเธอในการแบบเรียกว่าเดี๋ยว kitten ในแบบเฮอร์เลอร์เทลนั้นตาบอดจึงต้องการให้คนนั้นคอยจูงเธอเดินไปไหนมาไหนนะ ตามนั้นแหละซึ่งแซนก็จะเป็นคนดูแล kitten นะ ก็หมดไปแล้วนะสำหรับตัวละครใหม่ที่คนที่แต่งตัวละคร kitten นี้ขึ้นมานะสามตัวละครใหม่ก็นะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันสามตัวนี้ก็ถูกแต่งขึ้นมาโดยที่ข้อมูลที่ผมหามาก็ใต้รูปของคนวาดนะ ซึ่งแต่ละอย่างที่ผมลองแปลมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเต็มร้อยนะเนื่องจาก เรียกว่าเนี่ยมันแปลยากด้วยไง แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งถ้าใครสนใจส่งอะไรมาให้ผมอ่านใน fan art นี่ก็ในเพจเหมือนเดิม นะ ไม่มีอะไรมากก็เพจนะ ตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการทำประวัติของ kitten ทั้ง3คนนะ3โลก3ตัวละคร ติดชื่อ Horror ติดชื่อ ERROR ติดชื่อ Ink มากันครบถ้วนเลยนะก็อนาคตอาจจะมีเอามาจากโลกอื่นบ้างก็อาจจะมีนะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะ ตอนนี้ก็นะหมดกันไปแล้วนะสำหรับข้อมูลของ kitten ทั้ง3โลกนะ ยังไงก็ตามสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ See you again GGWP Good Game Will Play.